สวัสดีครับพบกับTKrangers นะครับ มาเปิดกาชาตามล่าบินดุกันต่อนะครับ ผมเน้นเลยนะครับว่าต้องบินดุเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ID ทั้งหมดของผมเนี่ยรวม 12 ID นะครับ มีบินดุที่ทำ9ดาว max นะครับ มีเกียร์ support นะครับ แล้วก็ได้เฮือกสุดท้ายนะครับทั้ง ID 4 แล้วก็ ID 6 ขึ้นตำนานไปหมดแล้วทำคลิปให้ดูไปหมดแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวอื่นๆผมมองข้ามหมดเลย ผมเฉยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะปั้นเนี่ยก็แนะนำคลิปเมื่อวาน คลิปเมื่อวานนี้เป็นหลักสูตรตัวบินทั้งหมดนะ ใครที่จะใช้ตัวบินทุกอย่าง การใส่เกียร์ ตัวที่จะมา combo ตัวไหนใช้ดีใช้ไม่ดี ไปดูคลิปเมื่อวานนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอาตัวอื่นๆ ผมก็จะไปเน้นใช้ในหอคอยนะครับฉะนั้นเนี่ยหอคอย เดี๋ยวผมจะเริ่มกลับมาดูแล ID ต่างๆของผมแล้ว ตอนนี้คือทิ้งร้างไว้หมดเลยครับ บาง ID ก็ด่านยากก็ไม่ได้เล่น หอคอยก็ไม่ได้เล่นครับ คือยังไม่รู้เลยนะครับว่าสมมติ ID นี้เอ้ยตัวแบบนี้มันติดหอคอยตรงไหนผ่านได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเทคนิคหอคอยบอกไปแล้วว่าเราหาตัวเก่าๆที่มีรถหลบรถต้านเนี่ย แล้วก็ดูธาตุนะครับ ชนะธาตุก็เอาไปผ่านได้ เดี๋ยวผมจะกลับมาฟื้นฟูดูแลแล้ว ฉะนั้นเนี่ยพวกตัวบินเนี่ยผมจะเอาไปเล่นพวกด่านกรงด่านป้อมกลางแบบนี้ผมก็จะใช้ประโยชน์ในตัวอื่นๆนะ แต่ว่าถ้า PVP ต้องบินดุเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนว่าผมเปิดเดี๋ยวอาจจะเปิดหมด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวกาชานะครับ จากด่านวิ่งนะครับ จาก ดาวตกน่าจะมีประมาณนึงไอ้นี่เดี๋ยวผมจะเก็บไปเปิด collabo แล้วหรือไม่ก็เดี๋ยวรอดูแสงมืดเก่าอ่ะคลิปวันนี้บอกไปแล้วครับแสงมืดเก่าจะมาไหมคำใบ้ collabo จะมีหรือเปล่าครับบินดุผมจะเปิดเอาไว้ก่อนดีแล้วพร้อมค่อยเอามาใช้ไม่ไหวก็ดองคลังเดี๋ยวนี้ Ranger เราคิดแบบนี้นะดีปั้นใช้ครับไม่ไหวก็นอนคลังแค่นั้นเองมีไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อเขามีการปรับ buff ในอนาคตขึ้นมามันจะได้หยิบจับนำมาใช้งานได้เดี๋ยวมาเปิดกันนะครับ อ่ะส่วนใครครับเปิดไปแล้วหมดไปแล้วอยากจะได้อยากจะลองนะ Ranger Gear Pack จะเติมเปิดเติมตัวโหนดเดี๋ยวได้ใช้แน่นอน ยาวๆยัน collabo เดือนหน้าครับก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100%เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% เลยนะครับทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลย ถ้าเกี่ยวก็ต้องหา iPhone iPad เปิดกระชากกดรับ Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100%ครับร้านค้าจดทะเบียนต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับอยากได้ร้านเติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วแนะนำนั้น ACK นะเป็นเจ้าที่คนในเกม Ranger ไปเติมเยอะครับไปจัดได้ครับแปะลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับ ACK Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100%ใครพร้อมไปจัดได้เลยครับขอได้ Ranger Gear Pack แจ่มๆจากร้าน ACK นะครับ ID 5 ครับ โอเค อันนี้นะต้องให้หัวหน้ากิลซื้อนะ แล้ววิธีการบอกไปแล้วนะครับ บอกไปหลายคลิปแล้วนะครับ ผมทำตลอด เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะทำให้ติดได้ในทุก ID ของผมติดอยู่ประมาณ 4-5 ID ครับ ที่สามารถที่จะรับเบิร์นได้นี่ผมเปิดบทวัดใจไปเลย แล้วเดี๋ยวโคโรโบเก็บใหม่ เพราะว่าแสงเก่ามืดเก่าเนี่ยส่วนใหญ่ของผม ID ของผมอะมันจะ มีตัวที่ต้องการแล้วอะคือบอสมืดอะคือตัวหลัก แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะมาไหม นะซึ่งทำคลิปบอกไปแล้วว่าเฮ้ยมีตัวไหนบ้างครับที่เข้าข่ายน่าจะมานะครับ โอ้โหตัวใบเดียว ก็ไม่มีอ่ะมาเปิดกันครับ บินดุอย่างที่บอกมันก็มีเงื่อนไขในการใช้ ถ้าจะใช้โหดมันต้อง9ดาว max มีเกียร์ support บวกเครื่องสุดท้าย ถ้าไม่ถึงก็ไม่ได้โหดมากนักนะครับ ถ้าใช้ในลีกทั่วๆไปก็ได้อยู่เหมือนกัน hyper max เนี่ย ใช้ได้ครับลีกทั่วๆไปครับ แต่ว่าถ้าต้องการจะเอาตึงๆขึ้นลีกสูงๆอาจจะดันมงดันมาร์เนี่ยมันก็ต้องปั้นตัวบินดุให้โหดก่อน แล้วก็หาตัวมา combo ฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆถ้าอยากโหดเนี่ยเอาบินดุให้มันครบก่อน แล้วที่เหลือเนี่ยค่อยๆหา Ranger ก็ได้นะ คือมันมีตัวที่หยิบจับมาใช้ได้หลายตัว แต่อย่างที่บอกครับว่าตรงนี้มันต้องระวังจุดหนึ่งตรงที่ว่าเกมสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางยังไงก็ได้ ปรับตอนไหนก็ได้ มันอาจจะไม่ได้ nerf บิน แต่มันอาจจะปรับต่างๆในเกมทำให้บินใช้งานได้ยากขึ้น อันนี้ผมบอกไปแล้วครับว่าจุดนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าจะไปทุ่มเท ผมบอกแล้วว่า ผมเน้นภาคพื้น ให้ตายไงก็เน้นภาคพื้น ภาคพื้นโหดกว่าสู้ได้หมด แต่ถ้าเกิดภาคพื้นสูสีก็เอาบินเป็นทางเลือก เราจะเอาแบบนี้ แล้วผมมาหวังเกมตั้งรับนะครับ คือ ID 4ของผมเนี่ยตั้งรับเนี่ยจะอยู่ ยืนครับ ใช้คำว่ายืนลีกนะ ยืนลีกคือตั้งรับอย่างเดียวครับ ยืนลีกนะครับ อยู่ประมาณเพชร2เพชร1แต่ว่า ID 6จะโหดกว่าพื้นโหดกว่าครับ ก็จะเป็นเพชร1ถึง Master 3นะแต่ว่าทั้ง2 ID ขึ้นตำนานไปหมดแล้วครับ เพราะว่าบินดุเอาตรงๆเพราะบินดุนะครับ ขึ้นตำนานไปหมดแล้วครับ แบบสายฟรีนะฟรี 100% ครับ ไม่เติมสักบาทขึ้นไปแล้ว โอ้โหแต่ตอนนี้คือ ขาขึ้นหัวหรือเปล่า แล้วตัวกาชาใบเดียวก็หาไม่ได้นะ อ่ะไม่เป็นไร อันนี้คือมาหย่อนนะครับหย่อนในที่นี้คือหย่อนหมดตัวอยู่เหมือนกัน จะได้ไหมเนี่ย สู้ครับเพื่อยกระดับตั้งรับผมใช้คำนี้เลยเพราะว่า ด้วยลีกอะที่พอมันยังไม่สูงเนี่ยนะครับ ศัตรูอาจจะแบบว่าเล่นใหม่ๆเหมือนกันป้อมไม่ได้อัพก็มีอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปหวังทีมแบบนี้แหละที่เขาแบบไม่ค่อยอัพป้อมเวลอาจจะสูงแต่ไม่อัพหรือไม่ใช่สายอัพเวลเน้นหาตัวดีๆเนี่ยเราจะใช้จุดโหว่ตรงนี้แหละในการใช้บินนะครับเข้าไปกระซวกนะครับหรือว่าเป็นเกมตั้งรับนะเพราะอย่างที่บอกว่าป้อมบูบด้วยโมโหบินไม่ออกสักตัวหนึ่งเอาละตลาดวายเลยหรือเปล่า มาเปิดกันต่อ ID 7 นะครับ อันนี้ต้องเข้าแบบตั้งใจแล้ว ID 5 ผมเข้าพรวดเลยนะครับ เข้าเป็นซัลลี่พาเฟ่ธรรมดานะครับ ไม่ได้เลยนะเรียกได้ว่าเข้าแบบไม่รู้4รู้8ครับ อันนี้เข้าเกมมาเป็นพี่หน่วง9ดาว พี่หน่วง9ดาว พี่หน่วง ultra พี่หน่วง hyper นะครับ หรือว่าตัวโคนี่ร่างธรรมดาร่าง9ดาว ความเชื่อผมใช้คำว่าความเชื่อนะ ของขวัญซัลลี่สีม่วงมีคนถามเข้ามามันมีได้ ตั๋วกาชา3ใบนะ ผมมีได้ตั๋วกาชา3ใบคือส่วนใหญ่มันจะออกเป็น1ใบนะครับ โหอันนี้ผมลงทุนมากเกินไปไหมเนี่ย บินผมมีอยู่ แต่ก็อยากได้บินดุ เปิดไว้ก่อน ส่วนรูบี้แน่นอนครับก็ เดี๋ยวผมดูเชิงก่อน เพราะว่าถ้าตั๋วผมหมดเกลี้ยงเนี่ย เดือนหน้าผมอาจจะเอา รูบี้ไปเปิดโคโรโบนะครับเพราะโคโรโบมาเดือนเดียวนะ ไม่เหมือนตัวพวกนี้ครับ ตัวพวกนี้มันก็มาอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปีที่แล้วบอกไปแล้วนะครับ กรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นการบินล้วน แต่ว่าการบินล้วนมามันไม่ค่อยตกใจเท่าเอาบินดุคริสต์มาสเนี่ยมานอกรอบนะครับ ฉะนั้นเนี่ยใครที่หวังว่าเกียร์คริสต์มาสจะมานอกรอบไม่น่ามาแล้ว มันไม่ใช่ มันเป็นเทศกาลแต่เนี่ยคือเขาแบบเอาเป็นกลุ่มบินน่ะ เพียงแต่ว่าเขาดันเอากลุ่มบินที่เป็นคริสต์มาสออกมาด้วยนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่า เมื่อธันวาคมน่ะเราก็เคย feedback ไปว่าแบบเฮ้ยคนชอบบินเยอะนะ เกมเขาก็รู้แหละเพียงแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปทำอะไรบ้าง แล้วจะไปทำแบบตรงตามที่เราต้องการเป๊ะ 100% ไหม อันนี้ก็แหวกอยู่เหมือนกัน เอามาเป็นบิน แยกออกมาเลยครับ แล้วก็เอาออกมาตอนนี้เลย โอ้โห อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะที่แบบว่า ตัวโคนิเมตมันก็เลยยังดูแบบว่าไม่ได้เก่งตามที่คาดหวังนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นมืดเหมือนเป็นแบบว่ารอบพักหรือเปล่า รอบพักแล้วก็ไม่ได้พักจริงๆหรือว่าเอาแบบตู้พวกนี้เอามาผานรูบี้ผ่านตั๋วกาชาให้หมด แล้วโคราโบมิถุนาอันนี้เป็นการคาดเดานะ จริงๆไม่อยากคาดเดา เพราะว่าเราไม่ได้รู้อยู่แล้ว นะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง อาจจะแบบมาดังไหม ถ้ามาดังเปี้ยงป้างก็กลัวอีกว่ามันจะเอามาโดนปู้ยี่ปู้ยำเนอะเกมนี้คือแบบว่าเราบอกแล้วคาดหวังอะไรไม่ได้เลยนะครับ ตัวละครครับที่แบบว่าอาจจะโหดเลยโหดเหี้ยมอำมหิตมากในอนิเมะโอ้โหพอมาอยู่ในเกมนี่เป็นตัวจ่อยไปเลยครับ มันเกิดขึ้นหลายรอบแล้วนะเราแอบกลัวมากๆเพียงแต่ว่าเดือนมิถุนายนเดือนมิถุนายนเนี่ยมันไม่ใช่รอบขายเกียร์ เพราะว่าดูทรงแล้วเกียร์เหมือนจะเป็นปกตินะครับ ฉะนั้นเนี่ยพอไม่ขายเกียร์ก็จะไปขาย Ranger เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้จริงๆ คือที่เราพูดกันมันไม่ใช่เรื่องโกหกนะ มันเป็นเรื่องจริงที่ไปถามใครก็ได้ครับว่าเฮ้ยมันมีแบบนั้นอยู่จริงครับ ไอโบบินหลุดมาตัวนึง เอ้ยยังไม่เอาบินดุ ดูซิว่าจะมี ID ของผมที่จะได้ขึ้นไปเยี่ยมชมตำนานเพิ่มขึ้นอีกสัก ID ไหม เนี่ยเลยมาล่านะเพราะอย่างที่บอกครับมันไม่เหมือนภาคพื้น อย่างที่มีคอมเมนต์ที่ผมบอกว่าเขาบอกว่าอ้าวบอสมืดเต็มเกมเลยไม่เห็นมีปัญหาเลยไม่เหมือนกันครับบอสมืดตัวเดียวถามว่ามันโหดไหมมันโหดแต่มันขึ้นไปเจอลีกเหมือนกันน่ะมันก็บอสมืดเจอกันหมดแล้วบอสมืดจะพาไปได้ถึงไหนเพราะว่าทุกคนก็มีบอสมืดแต่บินดุเขาไม่ได้มีกันทุกคนหรือการบินเขาอาจจะไม่ได้ใช้การบินกันทุกทีม เพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่าบางคนอาจจะแบบว่าเอาดิวัดมาเลยจะใช้ภาคพื้นผมขอใช้ภาคพื้น10ตัวพี่บินดุมากระโซกผมเลยคือบางทีเขาวัดใจเลยนะครับว่าภาคพื้นเขาอาจจะโหดกว่านะครับ ส่วนที่โหดกว่านี้คือตู้กาชานะตู้กาชาไม่ออกเกลืออีกแล้วครับ มาเปิดกันต่อ ID 8นะครับต้องเอาเป็นโคนี่บ้างนะครับเพราะว่าเมื่อวานตอนเปิดกาชาผมเข้าเป็นโคนี่ร่างธรรมดา นะครับแล้วก็ออกบินเพียบเลยแต่ยังไม่ได้บินดุนะครับ ส่วนบินนั้นย้ำอีกครั้งครับอยากรู้ว่าตัวไหนใช้ดีต้องดูคลิปเมื่อวานนะเพราะว่าผมแนะนำเอาไว้แค่นั้นจริงๆครับตัวที่มันมีประโยชน์เราบอกเลยว่ามีประโยชน์ที่ตรงไหน คุณเห็นชอบคุณเห็นใช้เอาตามนั้น เพราะว่าผมจะไม่ได้บังคับการใช้งานบางคนแบบว่าอาจจะแบบว่า ปั้นตัวของตัว แซลลี่นะครับตัวแซลลี่คริสต์มาสนะครับเพราะว่าแบบเฮ้ยมันโหดมากมีเฮือกสุดท้ายก็มีร่างโคลนก็มีนะครับแต่มันเป็นสายพลังเราบอกไปแล้วว่าป้อมมันอัพนะครับคุณอาจจะใช้ประโยชน์ได้ลดน้อยลงผมเตือนไปแล้วนะ นะครับจริงๆก็เตือนหมดทุกตัวนั่นแหละเพราะว่าทุกตัวที่มันปั้นขึ้นมาเนี่ยเกมเขาก็จะทำอะไรกับมันก็ได้นะครับเราเคยโดนกันมาหมดแล้วนะ นะครับเรมเมมิเลียนะครับแต่สุดท้ายเรมก็รอดอยู่คนเดียวเพราะว่า เขามี skill ที่เป็นจุดขายนะก็คือผลักไปยังแนวหลัง มันก็เลยใช้ยาวจนถึงปัจจุบันนะครับ อย่างรอบที่แล้วเซนคูครับพอท็อปตำนานมีการนำใช้แต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นใช้กันเกลื่อนกลาดนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้ Ranger ที่มันจะแบบใช้เกลื่อนกลาดจริงๆอ่ะมันจะต้องเก่งมากๆจริงๆเป็นตัวยืนพื้นซึ่งตอนนี้มันก็ยังจะเป็น บอสมืดนะครับแล้วก็เบลล็อก นะครับส่วนคุณกินผมว่าคุณกินก็ยังดีอยู่คุณกินบางทีเขาแค่ไม่ใช้เพราะแค่แบบว่าเขาอาจจะ ประมาณว่าไม่ใช้ตัวชนเขาใช้ตัวยืนรวมกลุ่มกันตรงกลางกับข้างหลังอันนี้มันก็เป็นแท็กติกเนอะแล้วแต่วิธีการเล่นครับแต่ละยุคแต่ละสมัยคือสมัยนะผมว่า ไม่เข้าถึงตำนานแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนคือเทคนิคมันก็จะคล้ายๆกันนะครับสร้างกลุ่มหน้าป้อมอย่าวิ่งทะลึ่งไปครับหรือยุคอัดป้อมก็จะแบบว่าวิ่งให้ถึงป้อมให้ได้ไวที่สุดโอ้โหบินออกมา อันนี้ตัวนี้สัปดาห์นี้จะใช้ตัวนี้ได้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเสาไฟครับเสาไฟเผาไหม้นะยังมีคอมเมนต์เข้ามาอยู่ครับเผาไฟเสาไฟครับมันเผาไหม้แบบรุนแรงมากฉะนั้นจะไม่มีตัวไหนที่ ยืนได้เลยครับถ้าไม่ใช่ตัวธาตุไฟนะ ถ้าไม่มี buff นะครับเละหมดนะครับยกเว้นว่า พลังชีวิตเยอะ มี buff เยอะโอเคอันนี้ก็ว่ากันอีกทีนะครับ เอ้ยไม่ว่าจะเข้าเกมเป็น <laughs> ตัวอะไรร่างอะไรก็เริ่มจะห่อเหี่ยวแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหใจคอ จะได้เกิดสักดีไหมผมเฮนะ ถ้าได้บินดุ เท่านั้นจริงๆตัวอื่นผมไม่มีความรู้สึกดีใจเลยครับ เพราะว่าบินดุมันโกงส่วนเพื่อนๆที่จะปั้นตัว บินขึ้นมา2ตัวแล้วก็เอาตัวที่มี buff พลังโจมตีมาอันนี้แล้วแต่นะผมมองว่ามันเยอะมากเกินไปนะครับ คือบินดุตัวเดียวจบเลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าจะขึ้นตำนานเนี่ยอาจจะเอามาเสริมก็ได้นะเพราะว่าตอนที่ผมขึ้นตำนานผมก็เอาบินอีกตัวนึงมาเสริมตอน ID4 เนี่ยผมใช้โคนี่พิงช่วยเพราะว่าโคนี่พิงก็มี buff ช่วยบินดุนะครับ ส่วน ID6 ผมใช้ตัวบราวซันต้าก็เหมือนกันเอามาช่วย ถ้าตัวเดียวก็ไปเจอทีมโหดๆก็ยากอยู่เหมือนกันอ่ะ ID8 ก็ยังไม่ได้ เบิร์กันต่อ ID9 นะครับ ใส่หมดครับใส่หมดนะครับเพราะว่า คือบินดุเน้นอีกทีนะมันต้องบินดุอย่างเดียวนะครับ อันนี้นะตั๋วนะครับบาง ID ผมก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปไล่เก็บเพราะว่าอย่างที่บอกของผมยังมีพวกด่านยากหอคอยเดี๋ยวจะไปไล่เก็บเพื่อโคลาโบผมก็เลยเอามาเปิดหมดนะอันนี้น้องๆอาจจะต้องดูนิดนึงนะครับ แต่แบบนี้อาจจะเปิดไม่หมดก็ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวดูก่อนดูเชิงก่อน นะของผมว่ามันยังมี ตั๋วจากแหล่งอื่นๆมาเพิ่มเติมได้อีกเพราะว่าผมจะไม่ใช่ประเภทที่โหมันต้องเก็บ100 200 300นะผมเล่นแบบวัดดวงดีกว่านะครับ40 50แค่นี้พอได้ลุ้นครับพอได้ลุ้น นะครับวางแผนดีๆเน้นแล้วนะครับว่าอย่า all in คือส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆจะแบบว่าขุดหาทุกทางมาเพื่อเปิด แล้วก็หมดไปเลยหาเพิ่มไม่ได้ของผมมันยังแบบว่าเฮ้ยยังมีตรงนู้นนะตรงนั้นตรงนี้ครับขุดมาทีละนิดทีละหน่อยครับ ไม่งั้นก็แบบว่าเดี๋ยวพอตู้มันโผล่มาครับยิ่งช่วงเวลาเนี้ยมันยังเหลือเวลาอยู่เยอะนะวันนี้เพิ่งวันที่13ครับเหลืออีกตั้ง18วันโอ้โหเยอะอยู่เหมือนกันนะก็เกือบ3สัปดาห์2สัปดาห์ครึ่งเนี่ยมันยังพอมีเวลาที่จะเอาตู้แสงเก่ามืดเก่ามาได้อีก คิดว่าไม่น่าจะโดนพังแผนนะครับ คิดว่าน่าจะยังอยู่แหละเพื่อที่จะ เผา ตัวเนี่ยอย่างไอดีเนี่ยโดนเผาหมดแล้ว โอ้โหส่วนรูบี้เนี่ยอย่างที่บอกผมอาจจะแบบว่าคือเกียร์มันออกยากด้วยเกียร์นะเกียร์พอมันออกยากปุ๊บผมก็ไม่ค่อยกล้าเปิดเท่าไหร่บางทีก็เอาไปลงทุนกับ Ranger ซะเยอะนะเอาจริงๆนะของผมเนี่ยผมจะเน้น Ranger เป็นหลักครับส่วนเกียร์ก็วนไปเพราะว่าแต่ละไอดีของผมเนี่ยมันก็จะมีโชคเรื่องของเกียร์บ้างนะครับ เน้นใช้วนๆไปก่อนตัวไหนมันโหดสุดโหดมากๆก็โยกย้ายเกียร์ โยกย้ายเกียร์ดีสุดไปใส่ Ranger ดีสุดนะครับ ผมทำ stream ซีรีส์ที่เพื่อนมีเพื่อนๆสั่งมาหลายคนแล้วนะครับไม่ได้ทำนานมากแล้วนะครับหลายเดือนแล้วเปลี่ยนไป สองทีมกันใน stream นะครับก็จะเห็นว่า คือส่วนใหญ่จะยังยึดติดอยู่กับธาตุและสายนะครับทั้งที่ Ranger ตัวนั้นเนี่ยบางทีปั้นก็ไม่ได้ max ใช้เวล140ไม่ได้เป็น Ranger ตัวโหดนะครับมันเสียโอกาสที่จะเอาเกียร์ดีๆนะครับไปใส่ให้กับตัวที่เราแบบ9ดาว max hyper max เป็นตัวแบกอะไรประมาณนี้เอาไปใส่ตัวพวกนั้นดีกว่าเพราะว่าเราเน้นกันที่ option เดิมก่อนนะครับ3ค่าหลักๆถ้ามันดีปุ๊บไม่ต้องสนใจ option ก็ได้ นะครับหรือบางตัวอาจจะแบบว่าskill บวกได้พอดีก็เปลี่ยนซะหน่อยไม่ต้องเอา option ครบคือถ้าเกิดได้ครบทุกอย่างมันก็ดีนะครับสมมุติเกียร์8ดาวอย่างเงี้ยได้ skill บวกด้วยได้ option 4ด้วย3ค่าเดิมดีด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นโบนัสไป เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติมันไม่ได้จริงปรับเถอะครับเชื่อผม บอกเลยครับว่าบินไม่ออกเลย นะครับว่าทีมมันจะเปลี่ยนแปลงนะครับคือตัวโหดอ่ะมันต้องเอาให้โหดเอาให้สุด ใส่เกียร์ให้มันแบบว่าเต็มที่เลย คือเราปั้น Ranger 9ดาว max มาเพื่อแบกแล้วอ่ะแล้วมาใส่เกียร์จ่อยๆผมว่ามันก็ไม่ได้ครับเอาตึงๆไปเลยพี่ซัดศักยภาพเอาให้เต็มเหนียว ไปให้สุดอยู่ที่บทตูดตามนั้น มาเปิดกันต่อ ID 10 ครับ ID สุดท้ายท้ายสุด ไม่ได้พอแล้วนะครับ ด้วย ID นะครับ 7890 7890 ลึกลับขโมยแฟนนะครับจะเป็น ID ที่ผมยังไม่เคยขึ้นแม้กระทั่ง Master 1 คือยังไม่เคยปั้นแบบจริงจังนะครับว่าแบบเฮ้ยมันดันไป Master 1 ได้ไหมยังไม่ได้ดันครับฉะนั้นเนี่ย คนที่ถามว่าผมจะสร้าง ID ใหม่ไหมไม่สร้างนะครับ ยังไม่ทำภารกิจนะครับ ID พวกนี้ผมยังทำไม่สำเร็จเลยนะครับหลายอย่างนะครับคือยังไม่ได้เล่นให้สุดปั้นให้สุดลองดูซิเพราะว่าแต่ละ ID เนี่ยอย่าง ID เนี้ย <coughs> ผมมีคุณกินผมมีคางูระผมมี บาวยมแม็กนะครับแต่ว่า ก็ยังไม่ได้ลองแบบทำให้สุดดูสักทีหนึ่งนะครับว่า สมมติลองทำดูซิมันจะไปได้แค่ไหนนะครับตกกระชากหมดเลยเดือนนี้ ไม่เหลือแล้วชีวิต ถ้าไม่ได้ก็พักแล้วนะผมว่าไม่ทุ่มหมดแล้วนะครับ ไม่ได้ก็คือได้ก็แบบร้องเปิดไหม เดี๋ยวเก็บตั๋วไปโคโรโบดีกว่าครับโคโรโบมาเดือนเดียวนะครับเน้นย้ำนะเพราะว่ายังบินดุนะครับเดี๋ยวมันก็ต้องซ่อนอยู่ในตู้นะครับ ของเดือนธันวาอยู่ดีแล้วก็ไปลุ้นตัวบินใหม่ด้วยนะครับ คือถ้าแบบเนี้ย ในปีนี้จริงๆอะผมคาดเดาว่ามันจะมี บินตัวใหม่มาสักตัวหนึ่งนะปรากฏว่าเอาตู้มาขายแบบนี้เลยครับ แสดงว่าไม่มีนะมั้งคงไปแบบอีกทีหนึ่งก็คริสต์มาสไปเลยนะครับเพราะว่าของปีที่แล้วเนี่ยไม่มีบินรอบปกติมาเลยครับมีแต่ การบินอย่างเดียวแล้วก็มีแต่ตู้การบินอย่างเดียวครับแล้วก็ไปเป็นคริสต์มาสนะครับของปีนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีบินผมมาบ้างวะ ไม่มีเลยนะครับ คือพอเอาตู้แบบนี้มาปุ๊บเนี่ย แล้วจะไปแบบ ทำบินออกมาใหม่อีกตัวหนึ่งมันก็ใช่เรื่องนะเอาจริงๆนะเอาจริงทำแบบนั้นมันก็รู้สึกเสียความรู้สึกนะครับรู้สึกแย่นะครับ แบบโอ้ยอย่างวะทำไม พี่ทำกับผมได้ครับซึ่งเขาก็ทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆ <laughs> ไม่ออกเลยแล้วก็บินก็ออกน้อยแล้ว จบแล้วครับ ยิ่ง ID 10นี่ผมอยากได้มากๆนะครับบินดุนะครับ ผมว่ามันช่วยชีวิตได้เยอะเลยล่ะ อย่างน้อยก็ดันลีกนะหลักส่งหลักสูตรนะครับดู playlist ตัวบินกันบินนะครับ นะครับคลิปเมื่อวานแนะนำหมดแล้วครับอยากจะรู้อยากจะลองเข้ามาเล่นครับเพราะว่าบางคนลองเล่นแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันไม่รุ่งนะครับแต่เหตุผลหนึ่งคือมัน buff ป้อมนะ buff ป้อมกับเสาไฟนะ ฉะนั้นอย่าพึ่งครับรอกลับมาสัปดาห์หน้าก่อนแต่ว่าเรื่อง buff ป้อมมัน buff ไปแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยบินบางตัวมันก็จะใช้งานยากขึ้นจริงๆครับ คือถ้าจะมาใช้บิน2ตัวผมว่ามันเปลืองพื้นที่ผมว่าเปลืองพื้นที่มากมันอาจจะยังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะ ส่วนบางคนที่แบบว่ามีบินดุแล้วนะครับก็ ใช้คำว่าตาดีตาเหลือกปั้นตัวที่มันเอามาใช้คอมโบนะเยอะมากเลยนะครับอ่ะก็ลองเล่นกันดูนะโอ้โหเน่าเน่าจริงๆคัดสูตรยังไงเปิดยังไงก็ไม่ได้เรื่องแล้วอย่างนี้ผมก็คือจบแล้วไม่เอาแล้วนะครับบินยังเหลือไอดีอยู่เดี๋ยวค่อยพักช่วงก่อนไม่เปิดแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปิดอีกทีนึงแล้วก็สุดท้ายไม่เอาแล้วนะครับเดี๋ยวตกกระชามีแจกอีกนะครับจาก ดาวตกนะครับด่านวิ่งด่านวิ่งผมยังไม่ได้วิ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปไล่เก็บหอคอยด่านยากครับเก็บสะสมตั๋วไปเพื่อโคโรโบแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกครับส่วนใหญ่ไอดีผมอ่ะมันจะมีตัวดีๆครบแล้วนะครับ ถ้ามีตัวดีๆมาแล้วขาดผมก็จะหย่อนเปิดอีกนิดนึงอันนี้จะเป็นแบบ10ใบ15ใบ20ใบแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับวางแผนหลักๆไปเป็นโคลาโบนะฉะนั้นเพื่อนๆก็ตามนั้นแล้วกันใครเปิดได้บินดุมาบอกกันหน่อยสิเข้าเกมเป็นตัวอะไรร่างอะไรครับผมยังเหลือ ID อยู่เผื่อจะนำสูตรไปใช้นะครับส่วนใครยังอยากได้อยู่ได้บินดุเอาให้พร้อมเอาให้ครบนะครับดันลีกไปได้ไกลๆยาวๆนะต่อยอดนะครับเกมนั่นเองเกมตั้งรับบอกเลยนะครับว่า ได้ปุ๊บทำสุดนะเน้นก่อนครับทำสุดต้อง9ดาว max เกียร์ถึงนะครับแล้วก็ได้เครื่องสุดท้ายครับบอกเลยว่าไปกันยาวๆครับใครอยากจะลองจัดนะครับมีทุนอยู่แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว100%ครับเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30 เปอร์เลยนะครับทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับเติมถูกนะครับมีแค่ iOS นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะครับก็จัดด้วย Android ได้แต่ถ้าเกี่ยวก็ต้องหา iPhone iPad เปิดกระชากกดรับ Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับอยากได้ร้านเติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วแนะนำร้าน ACK นะเป็นเจ้าที่คนในเกม Ranger ไปเติมกันเยอะครับสนใจไปจัดเลยครับแปะลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% นะใครพร้อมไปจัดได้เลยขอได้ Ranger เกียร์แพ็คจำจากร้าน ACK นะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ